สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะสู่คลิปส่องคนคุยเก่าคนรักเก่าค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ราศี มังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่นะคะ ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมังกรพฤษภกันที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันดีต้อนรับนะคะ ก็คลิปนี้เหมาะสมกับใครนะคะ เหมาะสมกับคนโสดแหละนะคุณโสดเขาโสดนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะถึงจะ มีแนวโน้มนะคะในการที่จะพัฒนาได้นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูกัน เป็นคลิป Random นะคะ ฟังผ่านๆนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยได้นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูกัน ขอหน้าไพ่ให้ชาวธาตุดินหน่อยตอนนี้ ชาวธาตุดินเป็นไงมั่ง ขอไพ่หน่อยนะคะ หกเหรียญ อืม ชาวธาตุดินบางท่านช่วงนี้นะ มีรายจ่ายเยอะ บางท่านมีรายได้แต่บางท่านเป็นรายจ่ายจริงๆอะ เป็นช่วงบางท่านมีรายจ่าย บางท่านรายจ่ายของท่านน่ะ มันไปกับการช่วยเหลือคนอื่น ได้ด้วย นะคะ ซึ่งดีนะ ถ้าใครทำอย่างนั้นอยู่อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ อ่ะ ไปดูซิ รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นยังไงฮึ ดูหน่อยสิ เก้าไม้ มีเก้าไม้ มีสามไม้นะคะ เก้าไม้ สามไม้ มีไพ่หนึ่งดาบ แล้วก็มีไพ่ห้าดาบ อืม คู่นี้เนี่ย มีความรู้สึก ในความสัมพันธ์ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขามันเป็นไปได้ยาก พอรู้สึกว่า นอกจากจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือกันแล้ว ยังมีเรื่องของประเด็นในเรื่องของระยะทางที่มันห่างกันด้วยนะคะ ความรู้สึกที่ห่างกันก็ในระดับหนึ่งแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าพอจะลุกขึ้นมาสู้อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เอาด้วย ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในโหมดความสัมพันธ์นี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่ามีเรื่องของอีโก้ มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็สุดท้ายอะไรหลายๆอย่างมันเลยเป็นความสัมพันธ์เหมือนแบบห่างกันไปเองอ่ะ อืม เดี๋ยวนะคะ มันห่างกันไปเองเรื่อยๆนะ ไหนดูซิ แล้วตอนนี้คุณเป็นไงมั่ง ธาตุดินตัวคุณเป็นไงมั่ง แปดถ้วย มีแปดถ้วย The Moon ราศีมีนได้หนึ่งถ้วย แล้วก็ สี่ไม้ หน้าไพ่เนี่ยมีสภาวะด้วยความวิตกกังวล ด้วยความสงสัย ด้วยความไม่สบายอกสบายใจ บางคนเนี่ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องการกำจัดความไม่สบายใจนั้นด้วยการถอยหลังออกมา คุณจำเป็นต้องเดินจากสถานการณ์สถานที่บางสิ่งที่คุณไม่ได้อยากจากมาหรอกนะ แต่ไอ้ความรู้สึกในการที่จะอยู่ตรงนั้นมันรบกวนจิตใจคุณ เลยมีความรู้สึกว่าออกมาดีกว่า ดูซิว่ามันจะหายไหม ดูซิว่ามันจะดีไหม มันจะดีขึ้นไหม อะไรเงี้ย บางท่านเนี่ยทำงาน บางท่านทำงานอยู่ แล้วถ้ามีความรู้สึกว่าเราก็แฮปปี้กับการทำงานที่นี่ดีนะ แต่ว่าจะต้องด้วยความที่ที่บ้านนะฮะ บางท่านมีธุรกิจที่จะต้องสืบทอด หรือบางท่านด้วยความที่มันอยู่บ้านกันนานน่ะ อยู่บ้านนานๆมันก็มีเวลาในการที่จะลองทำนู่นทำนี่ทำนั่น ปรากฏว่าไอ้ธุรกิจที่มาเริ่มที่บ้านเนี่ย ทำเองจากที่บ้านด้วยภาวะการ work from home อ่ะ มันเลยกลายทำให้คุณสามารถกลายมาเป็น work at home ได้ กลายเป็นคนที่ทำงานที่บ้านไปเลย แล้วก็ออกจากการทำงานที่ออฟฟิศไป อย่างนี้ก็ได้นะ ดูซิความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเป็นยังไง ห้าถ้วย ก็แน่ละ <laughs> ไม่งั้นมันจะเป็นรักเก่าได้ยังไง มีห้าถ้วยมีเดอะสตาร์ เสียใจแต่ก็ยังหวังค่ะ เสียใจแต่ก็ยังหวังนะฮะ หวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีได้ หวังว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเอง หวังว่าเขาจะรู้สึกสำนึกผิดบ้างในสิ่งที่เคยทำผิดไว้กับคุณน่ะ อืม มันเป็นลักษณะอย่างนั้น ไม่รู้เคยได้ยินกันไหม คำว่าหวังผิดจะผิดหวัง เคยได้ยินไหม ถ้าเราหวังผิดเราจะผิดหวัง บางทีเหมือนเราหวังให้ใครคนนึงไปเปลี่ยนนิสัยที่เขาเป็นของเขาอย่างนั้นมาอยู่แล้วเงี้ย เป็นอยู่แล้วมา สามสิบสี่สิบ ปีเป็นอย่างเงี้ย มันก็ยากนะจ๊ะ ขอดูซิ ขอดูซิ ตัวเขาเป็นยังไงมั่ง เด็กถือถ้วยนะฮะ คนคนนี้มีโอกาส มีคนดีๆเข้ามาในความรักความสัมพันธ์เรื่อยๆนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่งานที่เขาทำสิ่งที่เขาเป็นมันอาศัยความประณีตนะคะ สถานการณ์เขาเป็นไงมั่ง สองไม้ สี่ไม้ The Star Devil มี The Star กับ The Devil เหมือนกันเลยอะ เขารอคอยคุณปะเนี่ย จากหน้าไพ่เหมือนสภาวะการรอคอยความหวัง อะไรสักอย่าง บางท่านอยู่ในสภาวะความสัมพันธ์ที่ต่างคนก็ต่างคิดถึงกัน ได้ด้วยนะ หน้าไพ่ขึ้นมาใกล้เคียงกันมากเลย ต่างคนก็ต่างมีความคิดถึงกัน เขาอาจจะคิดถึงคุณอยู่ก็ได้นะ หรือในเวลาเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าธุรกิจการงานที่เขาทำอยู่เนี่ย เขากำลังมีความหวังอย่างแรงกล้าว่าเขาจะสามารถทำมันได้สำเร็จ แล้วก็เหมือนอยู่ในช่วงแฟนพันธุ์แท้เกาะติดไม่ปล่อย อืม ความรู้สึกที่เขามีกับเรา ห้าไม้ ควีนดาบ สองดาบ แฮงแมน เหมือนเขามีอะไรอยากจะเคลียร์กับคุณก็ไม่รู้ <laughs> ในเรื่องทัศนคติเรื่องความรู้สึกที่มันยังค้างคากันอยู่อ่ะ เขาน่าจะยังมีเรื่องที่อยากจะถามคุณนะ เออ ความสัมพันธ์นี้มันมีการจบกันไปโดยที่เหมือนมันคาราคาซัง แล้วมันก็เหมือนแบบได้แต่คำถามว่าจบกันไปทำไม ห่างกันไปทำไม เราทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร สาเหตุจริงๆมันคืออะไร เหมือน เหมือนมันยังมีอะไรที่ค้างอยู่ในหัวเขาเยอะกับความสัมพันธ์นี้ พอนึกถึงกับคุณแล้วก็นึกถึงคุณในความสัมพันธ์นี้มันก็เลยเป็นเหมือนเครื่องหมายคำถามอ่ะ อืม ไหนดูซิ เขาอยากกลับมาไหม ห้าดาบ Strength หกไม้ Justice อืม อยากกลับมาไหม แล้วจะได้กลับมาไหม ขอไพ่หน่อย เราจะได้กลับมาไหม จะได้กลับมาไหม Hierophant Chariot Empress สิบถ้วย หน้าไพ่อะ เอาจริงๆนะ หน้าไพ่ไม่ได้อยากกลับมา เพราะว่าอีโก้สูงมาก แต่ด้วยสถานการณ์แนวโน้มในความสัมพันธ์มันจะได้มีโอกาสในการกลับมา คุณและเขาเนี่ยจะมีโอกาสไปเจอกันนะ ในสถานที่ที่ มีคนเยอะๆ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เรียกว่าไม่สามารถที่จะแยกเขี้ยวใส่กันได้ด้วยนะคะ มีโอกาสไปเจอกันในงานบุญได้ด้วยนะ มันก็เลยแบบ อื้อหือ ฉันต้องคีปลุกสุดฤทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์นี้มันมีนะเนี่ย ชาวธาตุดินทำไงดีเอ่ย ถ้าคุณมีความรู้สึกหนูไม่เอาแล้วค่ะ เขาคิดอะไรอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดูสิ The World สี่ดาบ ควีนถ้วย หกเหรียญ หน้าไพ่เนี่ย เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วแหละ รู้ว่ารัก ไม่ใช่ไม่รักนะเนี่ย รู้ว่ารักแต่คงไร้ซึ่งการพัฒนา เพราะว่าสิ่งที่เป็นมา มันมีความรู้สึกว่าฝ่ายใดที่เคยเป็นผู้ให้เนี่ย หกเหรียญ หกเหรียญเนี่ย คนไหนที่เคยเป็นผู้ให้มันก็ให้อยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตนเองก็คง คงไม่ได้รับอะไรเงี้ย หรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ที่ถ้ามันจบกันไปขนาดนี้แล้วอ่ะ โอกาสที่เขาจะได้รับในความสัมพันธ์นี้มันก็คงไม่มีแล้วละมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ แนวโน้ม Emperor Wheel ค่ะ Temperance นะคะ เจ็ดดาบ หน้าไพ่เหมือนมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์ เรื่องราวที่มันอยู่นอกเหนือแผน ทำให้คุณและเขาได้มีงาน มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน แล้วเหมือนมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามา ทำให้คุณไม่สามารถปฏิเสธ ในการที่จะดีลงาน ในการที่จะประสบพบเจอคนคนนี้ได้ เพราะฉะนั้นเหมือนหนียากหน่อยนะ ถ้ามีความรู้สึกว่าแบบ พอแล้วพี่ ไม่เอาแล้วค่ะ อะไรเงี้ย ไหนดูซิ เขาอยากบอกอะไร ขอหน้าไพ่หน่อย <coughs> เจ็ดไม้ เก้าไม้ Hermit แล้วก็ไพ่ Judgment เออ หน้าไพ่ ถ้าคุณบอกว่าคุณเหนื่อยนะ คนนี้ก็บอกเขาก็เหนื่อย สิ่งที่เขาต้องการในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขาต้องการความเงียบสงบ บางครั้งการที่มันได้อยู่ห่างกัน การที่ได้อยู่เงียบๆเนี่ย มันเหมือนทำให้ได้ทบทวนตัวเองนะ ว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันดีนะ มันต้องไม่เหนื่อย อืม มันต้องไม่เหนื่อย มันต้องไม่อยู่ในสภาวะยื้อ มันต้องไม่อยู่ในสภาวะที่แค่เห็นหน้ากันก็รู้สึกถอนหายใจไปแล้วอะ อืม ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่หน่อยนะคะ ไพ่แนะนำสำหรับธาตุดิน ไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำ ออกมาหน่อยสิจ๊ะไพ่จ๋า ไพ่ไม่ออกมาเลย อ่ะ Rider แล้วก็ไพ่ Letter พี่มองว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสในการติดต่อสื่อสารความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันยังมีเกณฑ์ไปได้ อะไรอย่างหนึ่งไพ่บอกให้ลองเชื่อเซนส์ ให้ลองเชื่อสิ่งที่คุณทำ ให้ลองเชื่อสิ่งที่คุณเลือกดูนะคะ ถ้าคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณเลือกแล้ว อย่างน้อยๆเนี่ย เข็มทิศคุณดี พาหนะคุณดีอ่ะ มันจะนำพาสิ่งที่ดี นำพาคุณไปในที่ดีๆ ทิศทางที่ดีได้แน่นอนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันควรมีการพูดการคุยการสื่อสารกันบ้าง ระยะทางมันห่างก็ส่วนหนึ่ง แต่การเพิกเฉยต่อความสัมพันธ์โดยที่ไม่บอกกล่าวเรื่องราวในความสัมพันธ์เลย ไม่สอบถามความเห็นความเป็นไป หรือแบบอย่างน้อยๆ ที่นู่นเป็นไงหนาวไหมฝนตกหรือเปล่า น้ำท่วมยังหรืออะไรก็ว่าไปอ่ะ การไม่สนใจในเรื่องราวพื้นๆของกันและกันน่ะ มันก็เป็นประเด็นในความสัมพันธ์ได้เช่นกัน แต่การใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้เช่นกันนะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ จบไปแล้วสำหรับคลิปส่องคนคุยเก่าคนรักเก่าของธาตุดินนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้ามารับชมนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment เนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ